สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ถ่ายตอนกลางคืนเลยมืดหน่อยครับ พอดีเพื่อนเอาไม้พยุงมามาฝากเนี่ยครับเนี่ย เนี่ย ไม้พยุง จะทาเบอร์ไอสีสีโอ๊กทาเบอร์เข้มไป ดำไปหน่อยจริงๆผมอยากได้แดงๆใช้เบอร์สี่เลยดำไป แต่ถ้าตอนกลางวันก็จะเข้มจะดุดีหน่อยแต่ตอนคืนจะดูมืดไป แต่จริงๆน่าจะใช้สักเบอร์สองคือเราต้องการให้ออกโอ๊กประดู่แบบแดงๆแบบ ให้เข้มกว่านี้หน่อย ก็เป็นอันเดิมครับ เขี้ยวเดิมของเขี้ยวแอฟริกา ครับเขี้ยวใหญ่อ้วน เนี่ยแท่นใหม่กำลังเห่อ หาอะไรทำไป ก็เจาะรูไป ไอ้ยะแน่น เออ ต้องไม่ให้ ต้องไม่ให้ร่วงอะฮะเพราะเดี๋ยวจะไว้บนหิ้งบนหิ้งบนตู้ นี่ไงครับเนี่ยผมก็เอา เจาะรูไปเอาไม้ไผ่เนี่ยไม้ไผ่คือเนี่ยเนี่ยไผ่อย่างเงี้ย เขาจะให้ตัวจะยืดหยุ่นได้เพราะว่า มันจะแน่นดินี่ไง ฉันก็ฝังไปแล้วก็ เอาขี้เลื่อยผสม กาวกาวทาไม้ฮะ นี่ครับก็ หางานทำไป มาดูเขี้ยวนะครับ อันนี้เคยทำให้ดูแล้วครับ ก็ กลัวเพื่อนๆจะลืมกันก็ ทำวิดีโอเพิ่มอีกหน่อย เป็นของแอฟริกาอ้วนใหญ่ งาแอป ของหมูไทยก็จะเป็นอีกอย่างเล็กๆมีขั้นๆที่ผมเคยลงไปให้ดูครับ เนี่ยของแอฟริกาครับ ตัน ตันตึก ก็ใส่เข้าไป เดี๋ยว ได้ไหมนะเดี๋ยว โทษทีครับ อึ๊บ ก็อยู่ละ นี่ไง ก็มาชม เขี้ยวนี้อีก ฟึบ ไอ้ยะแน่น อ้วนอ้วน อันเดิมครับ เบอร์ไปหน่อย เออนี่อย่างงี้จะชัดหน่อย นี่ครับหลุมเขา หลุมเขี้ยวก็ลึก ลึกประมาณแค่ไหนเดี๋ยว เฮ้ยแค่นี้นี่ นี่นี่ แค่ที่มือที่มือผมจับ หลุมโพรงประสาทเขา ตามธรรมชาติตันตามธรรมชาติไม่ได้แต่งเติมครับ เครื่องรางธนสิทธิ์มีฤทธิ์อยู่ในตัว อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อครับบางคนเขาก็ไม่เชื่อ มันก็แล้วแต่มันก็ เราก็ไปห้ามเขาไม่ได้อะมัน มันก็ อาจจะจริงก็ได้หรืออาจจะไม่จริงก็ได้มันก็ เป็นเรื่องของความเชื่อ ไอ้เราก็ไปบังคับไม่ได้หรอก คนที่ว่าใช้เครื่องรางแล้วเหนียว เหนียวมีประสบการณ์ก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของแต่ละคนด้วยก็ต้องตั้งอยู่ในศีลห้าไม่พูดจา ไปด่าพ่อด่าแม่เขาต้องไม่ผิดลูกผิดเมียเขา มัน ผมมีคลิปวิดีโอนะครับว่าที่ว่าลอง ใช้สปาต้ากรีดตรงหัวเข่าใครอยากดูก็ทัก ผมมาได้แล้วก็มีคลิปปืนที่ลองด้วย มีหลายคลิปครับ มีดซามูไรที่กรีดหัวเข่า แล้วก็ สามแปดยิง ปิ๊กปิ๊กปิ๊กหรือใครอยากดูทักผมมาได้ครับ นี่แล้วก็เนี่ย นี่ผมทำไปใหม่ยังไม่แห้งดีเลย นะครับเนี่ยเนี่ยที่ผมฝังไว้ ฝังไผ่ไว้ ฝังไว้เป็นไง สีออกอุ้ยตรงนี้ทา ตรงนี้หลงเลย เดิมจะเป็นสีแบบนี้ครับ พยุง ชื่อก็เป็นมงคลดีพยุง พยุงไว้ พ่องาเดียวเอ้ยไม่ใช่เสริมก่อน แวบเดี๋ยววางโทรศัพท์แป๊บครับโทษที มีมือเดียว อืม อืมครับ ผมชอบ หาอะไรที่ เราชอบแล้วก็อยู่ที่กับสิ่งที่เราชอบแล้วจะมีความสุขครับ อยู่ได้ทั้งวันก็ศึกษาอ่านตำราเกี่ยวกับ หมูตันเขี้ยวหมูตัน หมูแอฟริกาหมูไทยหมูเขมรหมูเขมรผมได้มา สองเขี้ยว ก็คล้ายๆกันของเขมรก็เขี้ยวเล็ก ถ้าถ่ายตอนกลางวันภาพจะจะสว่างจะสวยกว่าตอนนี้เป็นกลางคืนก็ ไม่มีคลิปลงก็เลย นึกขึ้นได้เอาซะเลย บรรเลงซะเลย ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่เข้ามารับชม กดหัวใจให้ผม ขอให้เฮงๆรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ